สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ เข้าสู่พิธีมงคลสมรสของคุณมารศรีรังสีพราสวัสดิ์หรือคุณปาล์มและคุณทวิภพเพชรประวัติหรือคุณแจ็คค่ะ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัง เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนไรนั้นกลายเป็นดีมาเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน
รักน้องปาล์มมากนะครับ
จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ
วันนี้เจ้าบ่าวมาหาใครคะ
ที่ฉันได้จากเธอ
มาหาเมียครับ
ได้รักโดยไม่ต้องขอ
รักมากครับ
เพื่อนบ่าวรักเพื่อนสาวไหม
ได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร
เออ เออ
เล็บไหนของเจ้าสาวคะ
สีชมพูสีชมพูเออสีชมพู มือมันคล้ายหมดเลย
ดู
ถ่าย
เซนเซนเซน
โอ้เธอ
ก็จะดูแลปาล์มให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้
ทำให้ฉันรู้จั ก ความรัก ที่ไม่เหมือนใครใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอได้รู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งใด จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร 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 มีคำพูดในใจฉัน ถูกเก็บไว้เมื่อแสนนาน ความรู้สึกเหล่านั้นวนเวียนในความฝัน ไม่เคยหายไป มันคล้ายๆกับหยด น้ำ ที่มันไหลมันรินไป เมื่อเวลาผ่านพ้นกลับรวมกลายเป็นสายข้างในใจฉัน อยากบอกเธอให้รู้ว่ารักเธอเป็นหนึ่งสายน้ำในหัวใจ ช่วยฟื้นวันคืนแห้งแล้งให้เปลี่ยนไป ให้หัวใจของฉันชุ่มช่ำอีกครั้ง แค่เพียงเธอจับมือฉันไว้ ไม่กลัววันพรุ่งนี้เพราะมีเธอเดินไปกับฉัน อยากจะมีเธอข้างๆกัน ตลอดไป
เธอเป็นเหมือนกับหยาดฝน ตกบนพื้นทะเลทราย ใจที่เคยเงียบเหงา กลับมามีความหมายไม่เป็นเหมือนเดิม มันคล้ายๆกับหยด น้ำ ที่มันไหลมันรินไป เมื่อเวลา ผ่านพ้นกลับรวมกลายเป็นสายข้างในใจฉัน อยากบอกเธอให้รู้ว่ารักเธอเป็นดังสายน้ำในหัวใจ ช่วยฟื้นวันคืนแห้งแล้งให้เปลี่ยนไป ให้หัวใจของฉันชุ่มช่ำอีกครั้ง แค่เพียงเธอจับมือฉันไว้ ไม่กลัววันพรุ่งนี้เพราะมีเธอเดินไปกับฉัน อยากจะมีเธอข้างๆกัน ตลอดไป อยากบอกเธอให้รู้ว่ารักเธอเป็นดังสายน้ำในหัวใจ ช่วยฟื้นวันคืนแห้งแล้งให้เปลี่ยนไป ให้หัวใจของฉันชุ่มช่ำอีกครั้ง แค่เพียงเธอจับมือฉันไว้ ไม่กลัววันพรุ่งนี้เพราะมีเธอเดินไปกับฉัน อยากจะมีเธอ ข้างๆกัน ตลอดไป อยากจะมีเธอ ข้างๆกัน ตลอดไป
ได้ตื่นมาทุกๆเช้า รู้ว่าเรา
ก็ต้องขอขอบคุณเขานะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาก็ พอพอสมควรนะครับสิ่งที่เรา สิ่งที่เราสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรา ไม่ยอมปล่อยมือกันนะครับเราผ่านเรื่องราวที่ หลายๆอย่างนะครับก็ มันทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะปรับจูนเข้าหากันนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่ใจเย็นนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะใจร้อนค่อนข้างไปทางใจร้อนนิดนึงนะครับเขาก็เป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งนะครับที่มาเติมเต็มให้กับผมในตรงนี้นะครับผมก็ จะเป็นเกราะกำบังนะครับแล้วก็เป็นสามีที่ดีให้กับเขานะครับก็ ขอขอบคุณน้องปามากนะครับครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าบ่าว
คนนี้ จะไม่มีใครอีกแล้ว รักฉันได้อย่างเธอ น รักทุกทุกอย่างของฉัน รักกันได้มากอย่างนี้
ขอบคุณเขาเหมือนกันนะคะที่เข้ามาในชีวิตนะคะที่มาสร้างรอยยิ้มความอบอุ่นแล้วก็ คอยอยู่เคียงข้างกันอย่างที่เขาบอกอะค่ะแล้วก็ผ่านอะไรมาด้วยกันก็ขอบคุณที่เขายังอยู่ตรงนี้อะค่ะก็ขอให้เขาก็ยังคงเป็นเขาแบบนี้ตลอดไป
เธอไม่เคยจะนิ่งเฉย เธอไม่เคยให้ฉันรอ เมื่อฉันทุกข์เมื่อฉันท้อ
ก็ถือโอกาส
ก็มีเธอ
ในวันอันเป็นมงค้ลนี้
ขางๆกัน ต่อให้ฉันจะพลาดไป
ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ก็เพราะฉันได้รับจากเธอ
ได้โปรดดลบันดาล ประทานพร
คนนี้
ให้คู่บ่าวสาวของเราในวันนี้
จะไม่มีใครอีกแล้ว
จงแต่จงประสบแต่ความสุข
รักฉันได้อย่างเธอนั้น
ความเจริญ
รักทุกทุกอย่างของฉัน รักกันได้มากอย่างนี้ เมื่อไม่มีใครอีกแล้ว ที่ดีที่สุดอย่างเธอคนที่แสนดี และฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร จะรักฉันได้เหมือนเธอ จะไม่มีใครอีกแล้ว รักฉันได้อย่างเธอนั้น รักทุกทุกอย่างของฉัน รักกันได้มากอย่างนี้ เมื่อไม่มีใครอีกแล้ว ที่ดีที่สุดอย่างเธอคนที่แสนดี และฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร เมื่อฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร ไม่มีแล้วชีวิตนี้ไม่มีใคร จะรักฉันได้เหมือนเธอ
ให้ตื่นมาทุกทุกเช้า รู้ว่าเรายังรักกัน
เสียงปรบมือดังๆค่ะ
ให้ลมหายใจของฉัน นั้นยังมีค่าเพื่อใคร ที่เธอนั้นยังรักกั ฉันจะขอบคุณเท่าไหร่ ก็รู้ก็คง ไม่พอ เธอไม่เคยจะนิ่งเฉยเธอไม่เคยให้ฉันรอ เมื่อฉันทุกข์เมื่อฉันท้อก็มีเธอนั่งข้างกัน ต่อให้ฉันจะพลาดไป เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน ก็เพราะฉันได้รักจากเธอคนนี้
ไม่มีใครอีกแล้วที่ดีที่สุดอย่างเธอคนที่แสนดีและฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร เมื่อฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร ไม่มีแล้วชีวิตนี้ไม่มีใคร จะรักฉันได้เหมือนเธอ